โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมยามค่ำครับ มาใส่เบ็ดก็หมานอีกแล้วครับ กิน ตอนหัวค่ำครับ ทุกเที่ยวเลยครับ เนี่ยครับ กินทุกเที่ยวเลยครับ ตอนหัวค่ำครับ ดิ้นแรงมากเลยไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ครับเพื่อนๆดูครับปลาอะไรครับ ได้ยินตั้งแต่ใส่เบ็ดหลังสุดท้ายเลยครับ ดิ้นแรงมาก ครับ ปลากดครับน่าจะเป็นปลากด โอ้ใบไม้บัง ปลากดครับ โอ้กดไซส์ใหญ่ครับ โอ้เต็มกำเลย นะครับขออนุญาตปลดแป๊บครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ใหญ่ครับเต็มกำนะครับ ดิ้นแรงน่าดูเลย ครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับแต้มแรกของค่ำนี้ครับ โอเคครับขออนุญาตใส่ถุงครับ โอเคท่านผู้ชม แต้มที่สองมาแล้วครับ กินเสียงดังสนั่นเหมือนกันครับ วันนี้ปลาเข้าดีครับ ปลาเข้าดีมากครับวันนี้ ผมใส่เบ็ดเสร็จแล้ว กัดสองหลังแล้วครับ เอาครับมาดูกันครับว่าปลาอะไรครับ เนี่ยเพื่อนดูเลย นะครับโอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้กดเหลืองครับ ใช้สวยๆเลยครับ ครับ ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆโอ้กัดแรงครับ ขออนุญาตปลดครับ โอ้ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ขออนุญาตใส่ถุงครับ มาแล้วครับ ท่านผู้ชมแต้มที่สามครับผม โอ้โห ปลากดอีกแล้วครับ ไซส์สวยนะครับ โอ้เข้าหัวค่ำไซส์สวยๆนั่นเลยครับ โอ้โห ครับ ไซส์สวยๆเลยครับ โอ้วันนี้เข้าแต่หัวค่ำเลยครับ เข้าไซส์สวยๆเลย ครับปลากดเหลืองไซส์งามๆนั่นเลยครับ ครับขออนุญาตปลดแป๊บนึงครับเนี่ยครับ ไซส์สวยๆครับ ปลากดเหลืองครับ โอ้เข้าดีจริงคืนนี้ ครับใส่ถุงครับ